Auto Garage ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาพบกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยกับการปรับโฉมใหม่หมดจดในปี 2026 กับ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ที่มาพร้อมความดุดันทันสมัยทั้งภายนอก ภายในและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม ถือเป็นการกลับมาที่แข็งแกร่งของกระบะจากค่ายสามเพชร ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางทั้งในเมืองและนอกเมือง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย ต้องบอกว่า Mitsubishi Triton 2026 มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดโครงสร้างภายนอกใช้แนวคิด Beast Mode Toughness ซึ่งให้ภาพลักษณ์ที่แข็งแรงดุดันและล้ำยุคมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่แบบ Dynamic Shield รุ่นล่าสุดที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมเส้นโครเมียมหนาเพิ่มความบึกบึน ไฟหน้า LED แบบ Full Projector พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ตัว L ซ้อนกัน 2 ชั้นให้ลุคที่ล้ำและเฉียบคม ส่วนกันชนหน้าดูหนาแน่นเสริมด้วยแผ่นกันกระแทกสีเงินด้านล่างเพิ่มความสปอร์ต ด้านข้างของตัวรถได้รับการปรับสัดส่วนใหม่ให้มีมิติใหญ่ขึ้น ฐานล้อถูกขยายเพิ่มอีก 100 มิลลิเมตรเพื่อให้ขับขี่มั่นคงและเกาะถนนมากขึ้น เส้นสายข้างตัวรถคมชัดยิ่งขึ้น พร้อมซุ้มล้อที่ออกแบบให้ดูแข็งแรงเข้ากับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้าย LED แบบ signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของไททันรุ่นใหม่กันชนท้ายยกสูงและออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมระบบช่วยเปิดปิดฝากระบะด้วยแรงผ่อนเบา เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือขนของหนักก็ไม่เป็นปัญหา เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร บอกเลยว่าความรู้สึกต่างจากไททันรุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิงห้องโดยสารใหม่ออกแบบให้มีความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน วัสดุตกแต่งภายในเป็นหนังคุณภาพสูงพร้อมเดินตะเข็บด้ายสีส้มตัดดำเพิ่มความเท่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape แบบใหม่ที่ให้การควบคุมแม่นยำหน้าปัดเรือนไมล์เป็นจอ full digital ขนาด 12.3 นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายโหมดตามสไตล์การขับขี่ จอกลาง Infotainment ระบบใหม่ขนาด 10.1 นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Mitsubishi Premium Sound ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดเต็มพลัง แอร์แยกอุณหภูมิอัตโนมัติซ้ายขวา เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่ให้กระชับมากขึ้น มีระบบระบายอากาศในตัวส่วนเบาะหลังให้พื้นที่กว้างนั่งสบาย รองรับผู้โดยสารได้เต็มรูปแบบแม้ในการเดินทางไกล ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยไททัน 2026 ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครมาพร้อมระบบ Mitsubishi Safety Shield รุ่นใหม่เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ มาดูกันที่ขุมพลังของ Mitsubishi Triton 2026 กันบ้างรุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดถึง 210 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD โดยระบบ 4WD ของ Triton ใหม่ยังคงเป็นจุดเด่นด้วยเทคโนโลยี Super Select 4WDII ที่สามารถปรับโหมดขับเคลื่อนได้ถึง 7 รูปแบบทั้งโหมดถนนเรียบ โคลน ทราย หินและโหมดออฟโรดที่ให้สมรรถนะสูงสุดในการลุยทุกเส้นทาง ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยใช้โครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงขึ้น 40%และระบบกันสะเทือนแบบ double wishbone ด้านหน้า และ leaf spring ด้านหลังที่ออกแบบใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นมาก แต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อบรรทุกของหนัก หรือขับในพื้นที่ขรุขระไททันใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงในโค้ง และดูดซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยม ในด้านสมรรถนะจริงมิตซูบิชิได้ปรับจูนเครื่องยนต์ให้ตอบสนองไวกว่าเดิม คันเร่งเบาและให้อัตราเร่งที่ดีในทุกย่านความเร็ว โดยสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ 9.5 วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับกระบะขนาดกลาง และยังคงให้ความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลเทอร์โบใหม่ ที่ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยในการขับเคลื่อน ช่วยเพิ่มแรงบิดช่วงต้นและลดการปล่อยไอเสีย เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการพละกำลังและความประหยัดไปพร้อมกัน ในส่วนของระบบการเชื่อมต่อรถรุ่นใหม่นี้มาพร้อมแอปพลิเคชัน M-Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อดูสถานะรถแบบเรียลไทม์ เช่นระดับน้ำมันการล็อกประตูหรือแม้แต่สั่งสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกลได้ เมื่อพูดถึงราคาจำหน่าย Mitsubishi Triton 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นที่ประมาณ 820,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดประมาณ 1,250,000 บาทสำหรับรุ่น 4WD ตัวเต็ม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งด้านเทคโนโลยี ความสบายและสมรรถนะการลุยที่ยอดเยี่ยม สรุปแล้ว Mitsubishi Triton 2026 คือกระบะที่ได้รับการพัฒนาแบบรอบด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ที่ดุดันทันสมัยห้องโดยสารที่หรูหราเทียบเท่ารถ SUV สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์และครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่มีทั้งความหรูหรา ความทนทานและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ Mitsubishi Triton 2026 คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแน่นอน